สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AIsick Heart Channel นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับกลับมาอยู่กับเกม Minecraft นะครับ ก็อันนี้เป็นแมปหลอนๆนะครับ สังเกตได้จากเสียงของผมนะครับ ตอนนี้ เรากำลังจะเข้าสู่บรรยากาศแห่งความวังเวงนะครับ หลอนน่าสะพรึงกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ซึ่งที่คุณกำลังเห็นหน้าจอตอนนี้ก็คือ หน้าตัวละครของผมนะครับ ตอนกด เอฟ ห้า นั่นเองนะครับ มันคือตัว L นะครับ โอเค ซึ่งแบบนี้เนี่ยเป็นแมป Single Player ครับ แล้วก็เอ่อเรื่องของ Setting ผมปรับตามที่เขาบอกเรียบร้อยครับ Field of View เก้าสิบ แล้วก็ Brightness คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือจะน้อยกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าขอเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ กลัวมองไม่เห็นไม่ใช่อะไร นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราจะทำการ เข้าสู่บรรยากาศแห่งความหลอนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ไป กด เอฟ ห้า กลับมาเป็น First Person ครับ เฮ้ย อะไรวะ มืดไปหมดครับ มืด อุ๊ย โอเค โอเค มี intro ด้วย Deep Coma เอ่อ โอเค เรามา อยู่ในบ้านสักหลังหนึ่งนะครับ ตอนนี้ เหมือนจะเป็นบ้านอะไรสักอย่างเนาะ นี่ป้ายอะไรวะเนี่ย อ่าน Welcome to Deep Coma ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Deep Coma นะ เป็น Puzzle Map จาก Serious Craft เหรอ Texture Pack อะไร อ๋อ นี่เป็นเหมือนกับว่าเครดิตเฉยๆเนาะ ไม่มีอะไรมาก โอ้โห เสียงตีน ฮัลโหล มีอะไร หุ้ย Holy shit ไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย ตีได้ไหมเนี่ย เอามาใส่หัวได้ปะ ไม่ได้ Note to myself โน้ตถึงตัวฉันเอง จาก Serious Craft เชี่ยเสียงแบบ อย่างได้ ถ้าหากนายอ่านนี่อยู่แล้วก็จงจำไว้ว่านายอยู่ในอาการโคม่านะ นายเนี่ยต้องรีบตื่นให้ได้เชียวล่ะ ข่าวดีก็คือนายเนี่ยยังสามารถควบคุมสติเอ่อควบคุมตัวของนายได้อยู่ แต่ว่านั่นแหละ นายก็ต้องหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นตื่นขึ้น ตื่นขึ้นซะ แล้วก็หนีออกไป โอเค โอเค อืม อะไรวะเนี่ย เอ่อ เชี่ย <sighs> ไป เก่งรอละ กูเก่งรอละ แม่งเลย ก็จะเงียบๆนิดนึงนะครับ บรรยากาศ ส่วนผมก็เงียบๆนิดนึงเหมือนกันนะ เพราะว่า กูกำลังเกรงอยู่ อะไรเนี่ย ห้องนี้มีไฟครับ เป็นเหมือนเตาหลอมเหรอ ใช่ไหม บรรยากาศมันทำให้ผมนึกถึง Amnesia A Machine for Pigs เลยนะครับ มันคล้ายกัน ขึ้นได้ปะวะ เอาเฮ้ย อ๋อ ของผมมันเด้งสักครู่ครับ โอเค เอ่อ โดดได้นะเนี่ย เหมือนจะวิ่งได้แค่นี้นะ อันนี้ก็กด เอฟ ห้า นะครับ <laughs> ตัว skin ผมนะครับ เป็นแบบนี้ที่คุณเห็นตัว L เมื่อสักครู่นะครับ โอเค เอ่อ กดได้ปะวะ กดไม่ได้นะ มืดจังวะ อ๋อ นี่คือบาเรลเหรอ อ๋อ โอเค นี่เปิดได้ไหม Water pipe มันคือท่อน้ำครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ฝนตกเหรอ เช่นนี่ห้องอะไรเนี่ย เชื่อกูว่ากูตกแน่เลย กูยืนตรงกลางกูตกใช่ไหมอุ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้โห ผ่าอะไรวะ ผ่าทำไม <coughs> โอ้ยอืมอืมอืมไม่ไม่ไม่ตกใจไม่ตกใจไม่ตกใจ นี่อะไร นี่เป็นบาร์เรลหมดเลยใช่ไหม ฮะ Furnace Key กุญแจเตาหลอม แล้วกูจะเปิดเตาหลอมทำไมก่อน มันโล่งเหรอ กูจะเปิดเตาหลอมทำไมก่อน อันนี้เสียง Discord ผมนะ เอ่อ ก่อนผมจะเปิดเตาหลอมหรือจะทำอะไรมากกว่านี้เนี่ย ผมว่าผมขอไปดูอีกทางก่อนนะ คือผมข้องใจกับมันมากเลยว่า คือแต่กูไม่อยากเดินเลย เอาจริงๆปะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อพื้นต่างระดับเหรอ แพ้เปล่าวะ เฮ้ยเหี้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย กล่องเหรออ้าว ทำไมทีนี้เปิดไม่ได้วะ เปิดไม่ได้ครับ เราอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้อะไรอะ เป็น music box ใช่ไหมเป็น jukebox เหรอ เอาไงอะ เอาเอาดอกไม้มาทำไมแล้วเอาเฮ้ย อันนี้เป็นบาเรลใช่ไหมมี wake up C สี่หนึ่งแปด wait can be placed on jukebox wake up เหรอ Wake the fuck up samurai อุ๊ย We have a city to burn โอเค นายต้องตื่นขึ้นได้แล้ว โอเคพอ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 โอเคโอเคโอเคกูกูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้ว โอเคโอเคโอเค เอ่อ เฮ้ยกูปิดประตูไว้ใช่ไหมโอเค เออเสือกมารยาทดีเอ้ย กุญแจ furnace เหรอ แล้วกูจะไปติดตรงไหน ไขได้ไหมประตู วางได้ปะ huge furnace furnace เตาเผาขนาดใหญ่ติดตรงไหนวะติดข้างบนเหรอ เฮ้ย เฮ้ย แล้วกูทำเพื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนเอาลาวาไม่ไหลออกมาด้วยเฮ้ย เฮ้ยเฮียตกใจหมดเอา ไม่กูทำเพื่ออะไรเดี๋ยวก่อน อ๋อกูเดินเข้ามาในเตาเผาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวกูทำเพื่ออะไรเนี่ย ฮะ ไม่ได้เหรอ กดปุ่มก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ I probably need to open it somehow ต้องเปิดมัน โอเค คีย์นี่ไงอ๋อ เออโอเคเปิดเสร็จปุ๊บเอาเปิดไฟกลับมาครับ อ๋อโอเค แล้วกูก็เอาไอ้คีย์นี่มาแปะนี่ใช่ไหม ไอ้ กว่าจะได้โอ้โห ฮัลโหล ฮัลโหลกูมองไม่เห็นเลย มันบอกนะว่ามี jump scare เนี่ย ซึ่งกูมองอะไรไม่เห็นเลย กูต้องมองพื้นมองกำแพงวะเนี่ย กูอยู่ไหนเนี่ย คุณผู้ชมผมมองอะไรไม่เห็นเลยว่ะ เฮ้ย อันนี้มันเป็นตันใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย มองไม่เห็นว่ะ นี่มันอะไรเนี่ย เหมือนติดอะไรสักอย่าง ฮะ อะไรวะ คลิกขวาก็ไม่ได้ This place look old ที่มันดูเก่านะ เออ แต่กูดูอะไรไม่เห็นแล้วตอนนี้ <coughs> ขอไปนะครับ อะไรวะ กูอยู่ไหนเนี่ย เออ นี่เป็นประตูใช่ไหมเออไม่ไหวละ ขอ เบรกรูมานิดนึง เพราะว่าผมมองอะไรไม่เห็นจริงว่ะ มันมืดไป มันเป็นเหมือนแบบ bookshelf อ๋อ เรามาทางนั้นใช่ไหม นี่คืออะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นโต๊ะเก้าอี้อะไรเงี้ยเหรอ อะไรอ่ะ wake up โอเค นี่อะไรอ่ะ บาเรลเหรอ กูคลิกมั่วหมดแล้วน่ะ นี่ขนาดเปิดแสงแบบ bright แล้วนะ ยังมองไม่ชัดเลยอะ โห สายตาเสียหมด เฮ้ย เหมือนเป็นสุสานปะ ไม่มั่นใจนะว่าใช่เปล่าแต่มีทางไปข้างๆครับ โอ้โห อย่างนี้ใครมันจะมองเห็นแล้วครับพี่ อันนี้ก็ไม่ให้มา อ้าว เข้าได้ครับ เออ แต่เดี๋ยวก่อน ค่อยเข้าแป๊บนึง กูสงสัยตรงนี้มาก มันสว่างไม่ใช่อะไร อ๋อ กูไม่น่าจะวิ่งกระโดดข้ามไปได้หรอกนะ เพราะว่าเราติด slowness อยู่นะครับ slowness สาม Shit ให้ไฟหน่อยก็ได้มั้ง ถ้าคือเล่นตามรูร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือมองอะไรไม่เห็นเลยครับ เมื่อกี้แบบปวดตามากเพ่งแบบ wake up I'm trying เออ กูก็พยายามอยู่นี่ไง เวนเลย แล้วไงต่อวะ นี่อะไร I'm trying trying อะไร wake up โอเค มีข้อความเตือนเราตลอดเวลานะครับ ว่าให้เราตื่นนะ เอ๊ะ เฮ้ย เออ ตรงนี้ค่อยสว่างหน่อย วิ่งข้ามไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน อ๋อหล่นลงไปแล้วมีบันไดนี่หว่า มา I can try ไม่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 น่าได้เดี๋ยว I can try โอ้ ได้เหรอ เสียงอะไรวะ วิ่งกระโดด โห เร็ว Don't let them catch you อย่าให้มันจับมึงได้เหรอ อะไรใครจะจับอะไรกูวะ จะวิ่งหนียังไงเนี่ยวิ่งกระโดดเท่ากับเร็ว ชิต อ๋อ แล้วไงต่อ ไปนี่เหรอ โอเค กุญแจครับ รีเวอร์ เข้าไปกูว่าต้องเจอตัวเหี้ยสักอย่างแน่ๆเลย อาจจะเป็นแบบซอมบี้หรืออะไรข้างในป่าวะ ไม่มั่นใจวะ เอาปักดิ โอเค กูเสียวหลังไปหมดแล้ว Iron Pickaxe เสียงอะไร เดี๋ยว ชัตโตมาเต เสียงอะไร เสียงเหมือนคนกำลังจุดพลุงานงานวัดเลยนะ งานบวช เฮ้ยเฮียพ่อมึงตายหรือไงเราไอ้เวน I'm running I'm running I'm running โอ้ซอมบี้เหรอ กูต้องสู้กับมึงใช่ไหม Come on เฮ้ยเฮียพ่อมึงตายไอ้สัสเอ้ย เปลี่ยน texture pack ทำหาอะไรอย่างงี้วะ ตบตบตบอ้าวตบไม่ได้ เอ่อซอมบี้จริงๆด้วยวะ I'm running I'm running Hello how are you ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงจะทำไมกูอะ อันแน่ อันแน่ Hello Hello Oh shit Holy shit ตีทีเดียวเกือบตายห่า อ๋อ กูติด hunger ด้วย Hello Hello Oh my god กูจะทำไงเนี่ย มึงคิดว่ากูควรจะทำยังไงฮะ กูควรจะล่อมึงไงแล้วก็จุกอยู่นี่แล้วก็วิ่งเข้าไปใช่ไหมแล้วก็ปิดประตูอย่างเงี้ยเหรอ อะไร alright เฮ้ย Oh shit Oh เฮียตายห่าเลย โอ้ เฮ้ย เออกูก็เข้าไปข้างล่างนี่หว่าเออกูลืมไป เฮ้ยเฮียมึงออกมาแล้วเหรอ เอ้าไอ้เวน ขึ้นบันไดแล้วไอ้เวนไอ้ ฮัลโหล How are you ไอ้เฮียอยู่ข้างล่างกูเลยโอเค ไปแล้วจ้า กูเปิดตรงนี้ไว้แล้วกันเผื่อกูหนี วิ่งกระโดดเท่ากับไว ความเร็วแสง เออกูเข้ามาแล้วไงต่อ Shadow Near เออแล้วมึงจะให้ pickaxe กูมาทำหอกอะไรเนี่ย อ้าวเฮ้ย Oh shit เอาฆ่ากูไอ้เหี้ย เอาแล้วมึงให้กูมาทำไมเนี่ยฮัลโหล Can break crack stone อ๋อ อ๋อ โอเค เข้าใจละ อ๋ออย่างนี้นี่เอง กูก็นึกว่ามันตีไม่ได้ซะอีกนะเนี่ย เอ้ยวิ่งกระโดดเท่ากับเร็วความเร็วเป็นของปีศาจ เฮ้ยไม่ไม่ไม่ เปิดไว้ มึงจะดังไปไหนเสียงตีมึงเนี่ย นี่มันบาเรลอ๋อไม่ใช่นี่มัน hay bale กองฟาง เปิดประตู ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดู เอ้ย อยู่ไหนวะ อ๋อกูต้องเข้าเนี่ยเหรอหาเดียวสินะ เฮ้ยเหี้ยรูปภาพไอ้เวนเอ้ย ล็อกเหรอเอา ชาโคเปิดได้ป่าวะ เปิดได้ไหม ไม่ได้เลย ฉันไม่อยากจะนอนตอนตอนเนี้ย เออ คือมันมืดมากๆเลยคุณผู้ชมผมเริ่มปวดตาแล้วเนี่ย เออไอ้ตรงนี้ลงได้ปะเนี่ยเออกูอยากรู้ว่าลองดิ เอิ่ม ฮะ Chest key โอ้โห ล้ำลึก จริงๆแล้ว เสียงอะไร แต่คือกูเนี่ย เหนือกว่าเว้ย ความบังเอิญ มันไม่มีอยู่จริงอูเกวเคยพูดเอาไว้แต่ไม่ใช่วันนี้ว่ะ Piece of letter Stone button ปุ่ม มาทำหาอะไรว่าปุ่มเนี่ยปิดประตูก่อน ฉันได้เจอกับเอ่อกับปรากฏการณ์ประหลาดในช่วงของปี แปดสิบ แต่ว่า ฮะ ฮะ เขาเป็นคนแรกที่เจอกับปรากฏการณ์ปรากฏการณ์ประหลาดนะครับ เหมือน แต่ว่าแต่ว่าอะไรอะ ไม่ไม่เคลียร์นะ ไม่เคลียร์เลย เหมือนกับว่าเกมพยายามจะทำให้มันแบบไม่เคลียร์เนาะ จะได้แบบเป็นปุ่มเปิดเปิดหน้าต่างหน่อยเร็ว เออ เปิดไว้ เปิดไว้ <laughs> กูทำอะไรของกูเนี่ย อืม ฝนหยุดตกแล้ว โอเค เออ เสียงมึงจะก้องไปไหนเนี่ย เอ่อ piece of button เหรอ ใส่ตรงนี้ไปเนี่ย วางได้ปะ วางไม่ได้เหรอ เอา วางได้ เอา อ๋อ โอเค เจออะไรนี่โมโอ้ shit กูอยู่ไหนเนี่ย โห กูถามจริง ถ้ากูเจอซอมบี้ ซอมบี้เปลี่ยน skin นั่น กูไม่รู้เลยเนี่ย ไปเลย โอ้ fuck fuck เปิดประตูสิวะ ไอ้เวรไอ้ เข้าไป มามึงฆ่ากูไอ้เหี้ยเออ อ๋อ มัน มาเออเออกู กูตายแล้ว กูตายแล้ว โอเค โอเค โอเคอ่าโอเค เอา กูกดผิด เออ โอเค ขอบคุณมาก อืม ตีก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยอาวุธมีแต่ตีไม่ได้ แม่ง jump scare กูอย่างนี้เลยเหรอ เอ๋ นี่หน้าต่างใช่ไหมเนี่ย ไม่มีอะไรน่าสนใจ อืม มึงไม่ใช่พวกหนอนหนังสือสินะ โอเค แล้วกูจะออกไปยังไงเนี่ย มันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ผ่าน bookshelf นี่ได้นะ เอาเอาหนังสือใส่ไม่ได้ใช่ไหม Lucky piece of coal เออ เออ มันเต็มหน้าไปหมดแล้วเนี่ย อ่ะเอามานี่มาตีได้ไหม pickaxe ไม่ได้อะ ฮะ มันมีอะไรอย่างแปลกๆตรงนี้เหรอ คือยังไง โอเค เอาตีออกได้เหรอ อ๋อ เสียงอะไร เฮ้ย ตูเปิดเหรอ ให้ลงไปได้เหรอ โอเค แต่เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมหมดเวลาแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าดีกว่านะครับสำหรับ Minecraft Deep Coma นะครับใน part ต่อไปนะฮะสำหรับใครที่ดู part นี้แล้วชอบเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆของคุณได้รับชมกันนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากติดตามช anel ของเราไว้ด้วยนะครับ channel เล็กๆนี้จะได้เติบโตไปสู่เวทีระดับประเทศไทยสักทีนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาตอนนี้ สามร้อยสิบ subscriber เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกัน part หน้านะครับคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมพูดมาเยอะแล้ว เจ็บคอมากเลย กูเจ็บคอจริงๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมทุกคนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย